อันนี้เป็นเนื้อหมู อันนี้เป็นยำหนังควาย อันนี้เป็นหมูจ้ะ
อ๋อ นี่เฉพาะหนังควาย
เจ้า
อ๋อ แต่อันนี้เป็นแกงกระด้าง
เจ้า แกงกระด้างขาหมู
อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
แกงกระด้างขาหมูจ้ะ
แกงกระด้าง
จ้ะ
ขาหมู
แกงกระด้างขาหมู
จ้ะ มีเฉพาะที่เชียงรายนี่นะคะ
มีเฉพาะที่เจียงไฮ้
เจ้า
เอาชิมหน่อย ขอจิ้มหน่อย
จิ้มเลย อัน
เอาเอาอันนั้นนี่นะ อันนี้เลยเหรอใหญ่ไปหน่อยมั้ง
อ๋อเอาเลย
ใหญ่ไปหน่อยมั้ง
<laughs> จิ้มเลย กินกับข้าวเลยนะคะ
อ่า ตัดหน่อย โอเคได้แล้ว
แกง
โอเค อืม อร่อย เหมือนขาหมู
จ้า
แช่เย็นเนาะ
หมูตุ๋นแช่เย็น
อืม
แกงหมูหนาวอ่ะ
อร่อย ลำ
แกงหมูหนาวนะคะ
อ่ะ เอาให้ที่หนึ่ง อร่อยดี อันนี้เป็นอะไรครับ
ค่ะอันนี้ยำหนังควาย
อ๋อ นี่เป็นเอ่อ buffalo skin แล้วก็นี่เป็นเอ่อ pork leg in the steam pork leg ใช่ไหมวะ แล้วก็อันนี้เป็น
สามสิบบาท
ส้มหมูครับ อันนี้อะไรนะพี่อีกทีหนึ่ง
อันนี้เหรอ
ผมผมจะแปลเป็นภาษาอังกฤษ
อันนี้แกงกระด้าง หรือว่าแกง
แกงกระด้างขาหมู
จ้ะแกงกระด้างขาหมูหรือว่าแกงหมูหนาวก็ได้
แกงหมูหนาว
เจลลี่ขาหมูอะ
อ๋อ it's like steam pork leg
ชื่อนะ
in the the jelly โอเคครับ ก็ thanks for watching ครับ from Chaing rai Thailand.